ครับ ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ผมต้องกล่าวขอบคุณทางกสทช.นะครับ ที่ให้เกียรติทางมหาวิทยาลัยของเราได้เข้าร่วมเป็นเครือข่าย แล้วก็มีการลงนามบันทึก ข้อตกลงนะครับ ในการที่จะร่วมกันเพื่อจะสร้างความรู้ความเข้าใจทางด้านดิจิทัลให้กับประชาชนได้อย่างหลากหลายนะครับ เท่าเทียม แล้วก็รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงนะครับของสื่อในปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าจากบันทึกความตกลงในครั้งนี้ จะนำไปสู่การที่มหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถที่จะเอาความรู้รวมถึงแนวคิดนะ การรู้เท่าทันสื่อที่กสทช.พยายามผลักดันเนี่ยนะครับ ลงไปเผยแพร่ให้กับชุมชนท้องถิ่น ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเรานะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็หวังว่าภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือนี้ จะสามารถเดินไปด้วยกันกับกสทช.ได้อย่างมั่นคง ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่อย่างมากที่สุดครับ ขอบคุณครับ